เอาละครับนี่ก็คือผลการชนะใน อี พี ที่หนึ่งนั่นเองล่ะครับ ส่วนคนที่ต้องคัดออกก็คือน้องเมนแทนนั่นเองนะครับผมครับเนื่องจากเขาได้แค่สอง kill นั่นเองนะครับผมและพอรวมคะแนนทั้งสี่คนรวมด้วยกันก็สิบเก้า kill นั่นเองนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องคือสิบเก้านั่นเองนะครับผมและนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีที่ตอบถูกนั่นเองแหละครับผมเอาละครับแล้วเราก็มาเจอกันที่ อี พี สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ อี พี นี้แน่นอนแล้วครับเนื่องจากรวมสี่ kill เข้ามาด้วยกันก็ต้องได้ทั้งหมดสิบเก้า kill ใช่ปะล่ะเออดังนั้นเนี่ยทั้งหมดมันมีสิบเก้ารางวัลแต่คนตอบถูกแค่เจ็ดคนเองนะครับก็ต้องไปหาผู้โชคดีอีกสิบสองคนที่เหลือนั่นเองแหละครับผมอ่ะสำหรับเกมนี้ก็จะมีคำถามเหมือนเดิมนะครับผมรอฟังแล้วกันนะครับและสำหรับ เอฟ ซี ที่ตอบถูกที่อยู่ในรายชื่อตรงนี้โปรดอย่าลืมทิ้ง ไอ ดี เกมใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะ YouTube หนึ่งคนหรือใน Facebook หกคนนะครับผมทั้งหมดเลยนะและเพชรจะเข้า ไอ ดี คุณทันทีเลยครับผมสามสิบสามเพชรนะครับผมนะหนึ่งรางวัลอ่ะสำหรับวันนี้เราจะมาบอกลาน้องมินแทนเขาหน่อยนะครับเนื่องจากน้องเขาตกอันดับในคลิป อี พี นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอก bye bye น้องเขาก่อนนะครับ bye bye ครับน้องมินแทนลาก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับผม
ไปก่อนครับพี่
เอาละครับผมก็เลยบอกลาน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับและวิธีการตัดสินในเกมรอบต่อไปก็คือใคร damage น้อยสุดจะต้องโดนตัดออกสิทธิ์นะครับผมแน่นอนนะครับใครที่ damage เยอะก็ได้ไปต่อนะครับผมนะคัดเลือกกันแบบง่ายๆประมาณนี้เลยเอาละครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับวิธีการทายผมในวันนี้ก็คือเพื่อนๆต้องทายว่าใครจะเป็นคนโดนคัดออกใน อี พี ที่สองนี้นั่นเองล่ะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยครับผมนะครับลองทายด้วยนะครับว่าใครที่จะต้องโดนคัดออกนะครับผมและจะเฉลยคำตอบใน อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายนั่นเองล่ะครับผมนะสำหรับรางวัลสิบสองรางวัลที่เหลือนั่นเองล่ะครับผมนะครับจะได้แจกให้หมดไปเลยนะครับเนื่องจากผมต้องแจกทั้งหมดสิบเก้ารางวัลนั่นเองล่ะครับผมเอาละครับไม่พูดภาพทางเพลอะไรนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย เอฟ ซี ก็มาร่วมตอบคำถามกับเราสนุกๆกันไปได้นะครับผมในคลิปนี้เนาะโอเคครับผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากน้องมินแทนเขาออกไปนะครับไม่ได้ให้ออกฟรีนะครับผมก็แจกเข้าไปแล้วหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองแหละครับผมนะครับอ่ะเพื่อเป็นค่าเสียเวลาของน้องเขานั่นเองแหละครับผมนะจะได้ไม่มาให้เสียเวลานั่นเองโอเคครับผมและเราก็ไปลุยกันต่อเลยครับผมกับเกม The Game Diamond Survival นั่นเองแหละครับผมใน อี พี ที่สองลุยกันเลยเอาละครับทุกคนสามารถเข้าไปกด follow น้องๆเขาได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ เอาละครับเปิดภาพมากับคนแรกนะครับน้องฟันนะครับนะครับดูนะครับเขาจะใช้อะไรสร้าง damage ในเกมนี้นะครับผมนะดูจังหวะนี้เหมือนเขาจะใช้ปืนอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับปืนสั้นๆแล้วครับแล้วก็ตัดภาพมาทางน้องวายุนะครับโอ้โหน้องวายุเอาจริงครับผมใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ขาดจริงแล้วก็น้องฟันก็ใช้ เอ็ม พี สี่สิบ เหมือนกันนะครับผมดูจากทรงแล้วเนาะโอ้โหฝั่งนี้ครับวายุน็อก ดูครับน้องฟันก็เหมือนแบบแบบยังไงอะเจอคนรุมแล้วป่ะโอเคครับผมนะครับอ่ะเสร็จเป็นหนึ่งตาครับไวมากครับผมนะครับไวมากจบไวมากเลยครับคลิปนี้นะแล้วก็ตัดภาพมาทางน้องวายุกับน้องฟันนะครับผมนะแล้วก็ตัดภาพอีกน้องฟันอีกทีนึงน้องฟันใช้ปืนอะไรสักอย่างนะครับอันนี้น่าจะเป็น ยู เอ็ม พี นะครับผมนะครับโอ้ทางนี้ก็น้องวายุครับกำลังแบบซ้ำศพอยู่นะครับ กำลังสร้าง damage อย่างแรงนะครับผมนะครับเพื่อให้แบบว่าไม่ตกรอบในคลิปโอ้โหลมลมลมนะครับนะดูดูดูจังหวะนี้อือยังไงครับผมเนี่ย นะครับตัดภาพเป็นน้องไฟอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับนะใช้ปืนน่าจะกอซ่าหรือเปล่าครับนะครับ ดูจากทรงเนาะเออกอซ่าอันใหม่นะครับ มันสีมันแวววาวไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ละอย่างเหมือนกันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะโอ้โหนะครับ scope สองนะครับผมนำจังหวะนี้นะครับ จะได้ damage ไหมครับโอ้โหฝั่งนู้นก็ ice wall หนักแน่นเหมือนกันนะครับผมนะครับไม่ไม่ไม่สามารถที่เจาะได้แล้วกันเออ เอาประมาณนั้นเลยครับโอ้โหแต่ละคนนะครับผมนะมาครับผมนะตัดภาพทางวายุบ้างนะครับ ตรงนี้วายุกับฟันหรือสามคนนี้รวมกันแล้วตรงนี้ครับยังไงครับศัตรูออกมายังไงกราดยิงไปที่ศูนย์โอ้โหวายุได้นะครับเนี่ยดูจากทรงแล้วแล้วก็ตัดภาพทางวายุต่อนะครับ ตรงนี้นะครับนะวายุเล่นแบบ เอ็ม พี ศูนย์ ระยะไกลแล้วปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับเหมือนจะปืนเอนั่นนะครับนะปืนที่เบาสุดนั่นแหละเออนะครับผมนะครับตอนนี้วายุก็จะไปไหนครับโอ้โหสร้าง damage แบบล้มครับล้มครับยังไงครับซ้ำไปทีครับตัดภาพน้องฟันครับยังไงครับเนี่ย ยังไงครับน้องฟันเราตัดภาพทางวายุต่อนะครับ ตรงนี้วายุปล่อยไปนะครับผมนะครับ ใช้ปืนพีศูนย์กราดยิงโดนหัวแตกครับผมนะครับ จบไวมากครับสำหรับเกมที่สามอ่ะตัดภาพมาทางน้องฟันอีกทีนะครับนะครับ ตรงนี้อือหือนะครับ เหมือนปืนก่อสร้างนะครับเนี่ยโอ้โหยิงแบบระยะไกลอ่ะดูครับศัตรูแบบเหมือนจะเป็น bot หมดแล้วนะครับฝั่งนู้นเหมือนจะออกไปหมดแล้ว <laughs> จบไวมากครับผมเกมที่สี่เนี่ยโอ้โห อ่ะครับทางวายุบ้างครับ ตัดภาพทางวายุวายุยิงไประยะไกลแล้วกันตรงนี้น้องฟันก็ยิงไปเช่นกันครับจังหวะนี้ยังไงครับผมนะครับ อืมมันจะเป็น bot หมดนะครับนะครับโอ้จบไวมากครับสำหรับทีมนี้เนี่ยโอ้โหดูดูครับแต่ละคนยังไงครับยังไงไอคนนั้นมันใช่คนหรือเปล่าโอ้โหจบไวมากครับสำหรับเกมที่ห้านะครับมาครับตรงนี้ครับใครเนี่ย bot หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน้องฟันยิงกราดไปไกลไปที่ศูนย์อะไรครับเนี่ยโอ้โหพามาลุมกันโอ้โหยังไงเนี่ยโอ้โหตายเลยโอ้โหดูดูดูคนแต่ละคนที่สร้าง damage นะครับดูเอา kill แล้วกันนะครับผมตัดภาคมาทางวายุนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะจบเกมแล้วนะครับตรงนี้วายุเรายังไงครับปล่อยไปครับผมนะครับ โอเคครับอือยังไงครับวายุใช้อะไรยิงเนี่ยอือเป็นไงครับวายุได้ตั้งเจ็ด kill เลยนะอ่ะแล้วผมก็ตัดภาพย้อนกลับมาหาซูเปอร์แมนบ้างนะครับผมนะครับโอ้ยังไงครับเนี่ยจังหวะจังหวะแรกนะครับนะดูดูดูนะเนี่ยซูเปอร์แมนปล่อย เอ็ม พี ศูนย์ เต็มที่นะครับอือล้มนะแต่ก็ดูเหมือนคู่ต่อสู้จะเป็น bot นะครับจังหวะแรกก็เหมือนจะออกไปจากเกมหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะครับเรามาเล่นกติกาของเราเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็น bot หรือจะเป็นคนเราก็จะยิงทั้งนั้นแหละครับผมอ่ะนี่ครับส่วนฉากที่สองนะครับผมนะครับดูครับซูเปอร์แมนเล่นกระดาษ เอ็ม พี ศูนย์ อย่างเดียวครับผมนะครับดูครับทุกคนก็ดูเอานะครับว่าใครที่สร้าง damage เยอะสุดโอ้โหอะไรเนี่ย snipe snipe มีการจับ snipe ไว้อันนึงด้วยนะครับ ทั้ง เอ็ม พี ศูนย์ทั้ง snipe ครับนี่เป็นการสร้าง damage ด้วยใช้ snipe นั่นเองแหละครับผมอ่ะทีนี้ก็ทุกคนน่าจะเดาออกนะว่าใครกันแน่นะครับที่คนที่ได้ damage เยอะในเกมนี้นะเอายังไงนี่นี่นี่โอ้โห เอ็ม พี ศูนย์ โอ้โหไม่ทันครับผมครับเหมือนเพื่อนจะแย่ง kill ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่กะว่าจะเอา snipe สักหน่อยแต่เพื่อนก็ซ้ำไปนะครับจังหวะนี้นะฮะอ่ะเรามาตัดฉากมาถึงตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้ยังไงครับ เอ็ม พี ศูนย์ รัวๆครับผมครับได้ไป damage เหลืองเต็มๆเลยครับ พอมาถึงฉากที่สองครับตรงนี้ยังไงเนี่ยซูเปอร์แมนเราจะได้บ้างได้เลยสิครับโอ้ยไม่ผ่านกับ snipe ครับมือ snipe อย่างเดียวครับล่อ snipe คู่เลยครับจังหวะนี้อือโดนนะครับ damage เหลือนะครับยังไงเอา <laughs> ลมลมลมนะครับนึกว่าจะไม่ลมซะแล้วนะครับยังไงครับนี่จังหวะนี้แหละจังหวะที่จะใช้ snipe สร้าง damage นี่ปั๊บโอ้โห นี่ครับนี่คนอื่นเขาซ้ำแต่ผมจะซ้ำศพต่อครับอืมอย่างน้องแมนแล้วบอกกันเนาะนะครับมันก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับคือเอาง่ายก็คือต้องสร้าง damage เยอะๆอะไร นะครับตัดฉากมาถึงตานี้บ้างนะครับผมยังไง snipe อย่างเดียวครับจังหวะเนี้ยปั๊บนี่โอ้โหแตกนะนั่นน่ะแดงแดงแดงเถื่อนเลยนะครับ มือ snipe ก็ยิง bot นะครับผมยิงนิ่งๆนะครับจังหวะนี้ bot ยังไงอืไปหมดแล้วครับเกมที่สี่ก็จบไวมากเช่นกันครับไอ้นี่คือเกมตอนนั้นนะครับนะเกมที่สี่นะครับผมนะ ยังไงครับเนี่ยโอ้โห เหมือนเหมือนจะเป็น bot หมดนั่นแหละครับผมครับดูจากผู้เล่นเราเล่นเนาะโอ้โหดูครับใช้ snipe ยิงไปครับยังไงครับแต่ก็สร้าง damage ง่ายๆแล้วครับจังหวะนี้เนาะจะได้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะผมนะ โอเคครับผมยังไงครับมาถึงตายนี้บ้างครับผมนะครับดูจากทรงแล้วยังไง นะครับนี่ยังไงครับพอที่จะลัดคิวเขาได้ไหม <laughs> damage เหลือง damage แดงนี่โอ้โหแตกหมดครับผมอ่าครับเกมสุดท้ายนะครับเกมนี้เนาะโอเคครับเรามาวัดกันเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับนี่ยังโดนครับผมโอ้ย damage damage ปัดอุ้ยไม่โดนไม่โดนอันนี้พลาดพลาดอันนี้พลาดเอ้ยยังไงก็เนี่ยสร้าง damage ต่อได้ไหมสร้าง damage ต่อได้ไหม ปั๊บโอ้โหโดนทุกนัดครับผมนะครับนะ พอจบไปแล้วตัดภาพมาทางน้องวายุครับผมผู้ที่ได้ kill เยอะที่สุดในคลิปนี้นั่นเองแหละครับผมนะครับอ่ะแล้วทุกคนคิดว่าใครที่ได้ damage เยอะนะครับผมลองทายมาเลยครับผมนะครับอ่านะครับพอที่จะทายออกไหมครับผมนะครับและนี่คือคะแนนของผู้เล่นทั้งหมดนะครับผมนะครับลองคิดดูที่ว่าใครเป็นคนได้ damage น้อยสุดพอจะทายถูกกันบ้างไหมครับก็น่าแหละครับใครที่จะเป็นผู้ที่ตกรอบใน อี พี นี้นั่นเองแหละครับผมระหว่างหนึ่งน้องฟันสองซูเปอร์แมนสามวายุเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเลยคลิปสุดท้าย